12 10-12 11-9 และ 3-11 นะครับก็ทำให้แตงโมนั้นไม่สามารถผ่านเข้ารอบตัดเชือกไปได้อย่างน่าเสียดายนะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับผลงานของนักกีฬาเยาวชนในยูธโอลิมปิกเกมนะครับมาปิดท้ายกันที่ Behind the Scene นะครับวันนี้ไปดูเรื่องราวของการเลือกรองเท้าของนักบาสเกตบอลสาวทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมครับ
รองเท้าถือเป็นสิ่งแรกสำหรับคนที่เล่นกีฬาบาสเกตบอลจะหาซื้อมาสวมใส่ เพราะนอกจากจะช่วยในการเคลื่อนที่การกระโดดและการวิ่งได้ดีขึ้นแล้ว ยังช่วยป้องกันไม่ให้นักกีฬาได้รับบาดเจ็บด้วย สำหรับรองเท้าบาสเกตบอลในปัจจุบันมีให้เลือกหลากหลาย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ของสาวนักยัดห่วงทีมชาติชุดเอเชียนเกม 2014 รุ่นที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆ คงจะเป็นไนกี้รุ่นไฮเปอร์ดัง 2013 ซึ่งมีสนนราคาอยู่ที่ 4,500 บาท โดยนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกจะสวยงามแล้ว ยังมีประสิทธิภาพอื่นๆที่ซ่อนเอาไว้อีกด้วย น้องเจสุวิมลแสงเทศปีกสาวทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมบรรยายสรรพคุณรองเท้ารุ่นนี้เอาไว้ว่า
อ๋อ อย่างรุ่นนี้ใช่ไหมคะ จริงๆ ตอนแรกอะเลือกที่สีก่อน เพราะว่ามันสวยแล้วก็พอลองใส่แล้วมันนิ่มมากค่ะข้างในแล้วแบบเวลากระโดดลงมาแล้วมัน soft แล้ว มันใส่แล้วมันสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเทคนิคการเลือกรองเท้าที่เหมาะสมนั้น น้องเจระบุว่าต้องเลือกดูด้วยตัวเองจะดีที่สุด เพราะรองเท้าแต่ละคู่ล้วนแล้วแต่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
บาสเป็นกีฬาที่ต้องแบบเคลื่อนที่ตลอดเวลาแล้วก็กระโดดบ่อยอะค่ะ การเลือกรองเท้าคืออาจจะต้องเลือกที่มีพื้นที่ตรงส้นนะคะที่หนาหน่อยเพื่อเวลากระโดดลงมาจะได้รองรับแล้วป้องกันการเจ็บเข่าด้วยอะค่ะ ก็ แต่บางคนก็จะชอบไม่เหมือนกันอย่างหนูจะชอบข้อสูง เพราะว่ากันข้อเท้าพลิกด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนเขาจะชอบข้อต่ำๆมันก็ทำให้ speed ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างไรก็ตามเหล่านักบาสสาวทีมชาติไทยได้ฝากเอาไว้ว่า แม้จะมีรองเท้าที่ดีหรือแพงแค่ไหน แต่หากขาดการฝึกซ้อมก็ยากจะพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้น รัชนิพงศ์วรสลินสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ครับก็เป็นเรื่องราวเบาๆขอบสนามของนักบาสเกตบอลสาวทีมชาติไทยนะครับติดตามกันทุกวันนะครับ Behind the Scene ก็จะนำเรื่องราวเบาๆขอบสนามมาฝากกันนะครับตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับนักบาสเกตบอลสาวทีมชาติไทยจะลงแข่งขันในเอเชียนเกมที่อินชอนต้องบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง30วันแล้วนะครับพี่แดงพี่สุวิทย์ครับ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะตุยค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับคุณปอนพัฒน์เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
น้องจิบจังจะพาไปดูนะครับตอนนี้สังคมไทยนิยมอะไรแปลกๆนะครับเช่นเดียวกับต่างประเทศหรือเปล่าไม่รู้ชอบทำอะไรกับสรีระของตนเองนะครับเพื่อสร้างความสนใจหรือแม้กระทั่งทำบุญทำกุศลก็มีพักสักครู่ก่อนนะครับ
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย กรุงเทพประกันชีวิต ยาเม็ดบรรเทาปวดซาร่า
พระราม 9 ข่าวเช้า